เอาสิคอยจะนอนช่วยเขา ผู้ใหญ่ว่าไงผู้ใหญ่
โอ้ผู้ใหญ่น่ากลัวผู้ใหญ่เดี๋ยวเรา
แบบจะชื่อ เลยโยลาที่ผู้แบบ
นี่ผู้อาวุโสนะครับ รุ่นเดียวกับแม่ผมนะครับว่ามีแม่กอ อันนี้ผมก็ถามป้าว่ากินข้าวอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยจ้า
โอ้โห ของแท้ของจริง นี่เรากินข้าวกับอะไรนะเขาเรียกทางหมาก
ไอ้ใบอะไรวะเนาะ
ใบหมากอะไรสักอย่างนี่นะครับ สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผม C Sar นะครับวันนี้ผมก็ได้มาทำประโยชน์เกี่ยวกับหมู่บ้านนะเราก็จะมาทำฝ่ายเกี่ยวกับหมู่บ้านเรานะครับทุกคนชาวบ้านหลายคนนะมีทั้งพี่ทหารมีทั้งไฟป่าร่วมมือร่วมใจกันทำฝ่ายกั้นน้ำนะครับ ทุกคนเพราะวันนี้ก็ เขาทำมาตั้งนานแล้วนะครับเพราะมัน ก็ดีนะเห็นทุกคนมีรอยยิ้มมีความสุขนะครับ
ก็วันนี้ผมมาเป็นตากล้องให้น้องซ่านะครับ
ครับผม
ก็มีหลายคนมากนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันครับ มีทั้งพวกพี่ทหารแล้วก็ชาวบ้าน
มีหลายคน
เด็กวัยรุ่นก็มีนะครับ แล้วก็น้องปฏิพันธ์ยังจำกันได้ไหมนี่
นี่ครับปฏิภาณ
ครับผม
สวัสดีครับผมแล้วก็หายไปไหนมาเนี่ย
อ๋อผมทำมาหากินอยู่ครับตอนนี้
มาหากิน
ทำมาหากินอยู่ครับ ช่วงนี้ต้องตีนสักนิดนึงไม่มีกินแล้วครับตอนนี้
วันนี้เขามา เขาเรียกว่าฝ่ายแบบไหนนะ
เป็นไฟชะลอน้ำใช่ไฟชะลอน้ำชั่วคราวครับ
ฝ่ายชั่วคราวใช่ไหม ชั่วคราว ครับผมเขาจะใช้ทราย
จาก เก็บ ใช่
ตักใส่กระสอบแล้วก็ไปกั้นมันข้างล่างนู่นนะครับผม
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่า เขาทำกันยังไงนะครับ แต่ว่าผมว่าหลายๆคนก็รู้แล้วนะครับว่าต้องทำยังไง
น้ำมันขึ้นลงตรงกลางฝ่ายขึ้นมาเนี่ย
ใช่นี่ เมื่อก่อนเขาจะกั้นกันตรงนี้นะตรงนี้บริเวณนี้นะครับ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปกั้นเป็นฝั่งนู้นแล้วนะครับ ก่อนหน้านู้นเมื่อหลายปีมากนะครับเขาจะกั้นฝั่งนู้นนะครับผมน้องเกมก็มาครับยังจำน้องเกมได้ไหมที่มันวิ่งหนีแต่ <laughs> เป็นไง
ไปอดีตไปแล้ว มันเป็นคลิปแรกแล้วก็คลิปเดียวคลิปสุดท้ายด้วย
<laughs> โดนไปกี่ทีวันนั้น
เดินไปสองที รู้เรื่องเลย
ผมก็ได้ทำตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ก็เริ่มแบบ เสร็จใกล้จะเสร็จหมดแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่ฝ่ายบ้านเรานะครับ เพราะอนาคตข้างหน้ามันอาจจะมีแบบภัยแล้งเพราะทุกวันนี้น้ำมันก็ น้อยลงน้อยลงนะครับเพราะตอนนี้ก็ มีทั้งผู้ใหญ่บ้านมีทั้งทหารทุกคนนะครับแล้วก็ทำมันตั้งแต่เช้าแล้วครับตั้งแต่เช้าแบบนี่มันก็เริ่มเสร็จแบบไปเยอะแล้วนะครับ ก็มีรถอีก2 คันมีพวกพี่พนักงานไฟป่านะครับเขาก็ไปเข็นทรายแล้วก็มีรุ่นพี่ผมอีกคนหนึ่งที่ว่าเขาเข็นทรายในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็แบบร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ทุกคน อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านเรานะครับ ทุกคน นี่ครับนะผู้ใหญ่ นี่นะครับผู้ใหญ่หมู่บ้านเรานะครับ
นี่กำนัน
เอาคุยดิ
ทุกคนก็ได้นั่งพักกันแล้วนะครับเพราะมัน ก็ทำมานานแล้วนะครับก็มันก็ยังไงอะ มันก็เหนื่อยนะครับทุกคนมันก็เหนื่อยเราก็ช่วยกันแบบ
ไม่รักก็พอ
แต่มันก็ดีกันมันก็ดีนะครับ
มันเยอะ
มันเยอะแต่ว่ามันก็ได้หน้างานเยอะมันก็ดูดีนะครับ
ไม่เคยเห็นเหรอวะเนี่ยต้องไปเล่นป่ะ
นี่นะครับทุกคนรถเข็นทรายก็ได้ลงมานะครับแล้วก็จะตักทรายใส่กระสอบถุงฟรีนะครับเพื่อว่าเอามาทำฝายนะครับ ทุกคนฝายกั้นน้ำหมู่บ้านของเรานะครับ ชุมชนของเรานะครับ ทุกคน ก็ไปดูนะครับว่าขั้นตอนการทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะช่วยกันนะครับ เพราะ มันอยู่เป็นหมู่มันจะดูแบบมีความสุขมากกว่านะครับเพราะมีทั้ง หลายๆคนนะครับทุกท่านทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้อง ก็ดีอย่างนะครับมันเป็นแบบนี้มันก็จะได้ดูดีหน่อยนะครับ
เลือกไก่ ที่พ่อ จะช่วย เลยโยลาที่ถูกแบบ ตรงนี้ใช่หรอ
โอ้ยบอลโยโย เออเนี่ย มากันนี่โยโยโย เออนี่ควายจะนอนช่วยก็ ผู้ใหญ่ว่าไงผู้ใหญ่ โอ้ผู้ใหญ่น่าตัวผู้ใหญ่เดี๋ยวเรา
ยังปฏิพันธ์ต้องไปแบกมานะไม่ควรมายืนรอต่อ เรี่ยวแรงเยอะ
นี่ก็หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับ
มันต้องไม่มีเมียนะถึงจะมีเรี่ยวแรง
เราติดตามช่องผมนะครับ
ช่องอะไร
ผู้ใหญ่เดอพาเบิร์น
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่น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 
เดี๋ยวยังเด็กนี่กูบ้านได้ยังเด็ก โอ้บอกโอ้บอก
เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
อะไรเหนื่อย
เหนื่อยไหม
นิดนึง
ไม่เหนื่อย
เนี่ยนะ นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนะ
ถ้าคนเดียวจะเหนื่อยถ้าหลายคนได้อยู่
หลายคนแป๊บเดียวเสร็จใช่ไหม
ใช่ เบาภาระได้อยู่
อันนี้กั้นสูงกี่เมตร
อันนี้
เมตรเดียว
คือเรา
2 เมตร 2 เมตร
2 เมตรใช่ไหม
ไม่ขนาดนั้นหรอก
เดินแล้วมีบ้านสำคัญแล้วนี่มึง
ไม่ การให้แบบไม่ให้แบบมีน้ำให้อาบพอไม่ต้องแบบขนาดนั้นหรอก การแบบให้มีน้ำ ได้เล่นอ่ะไม่ใช่ว่าจะการทีแบบ10 เมตรอย่างเงี้ยจมตาย
2 เมตรเดียว
มีเมียยังเนี่ย
ใคร
เด้อมีเมียยัง
ยังโสดอยู่
โสดอยู่
เดี๋ยวแล้วเด็กพวกมันโคตรยังให้กันไปรอใต้ต้นไผ่
อ้าว โดนเผาแล้ว ที่ไหนนะ ต้นกระไผ่เหรอ
ไม่เลี้ยงแล้วอย่างเงี้ยกูไม่เลี้ยงละอย่างเงี้ยกูไม่เลี้ยงละ ไม่เลี้ยงละ เฮ้ย นี่กูว่า ยกเลยไว้กูจับอะไรไม่รู้ ยกไม้ถึงนี่ จับของพวกมึงอะ
มาหน่อยไหมครับ
โอ้โหจะเหลือแล้ววะ
อ๋อมีความสุขไหมครับ
โอ้โหเจอหน้าเราสาวก็มีความสุข
ครับผม
ที่แน่ๆข้าวสุกยัง
มันต้องเติมสักกักหรือเปล่า
ไม่ต้องเติมใบกระท่อมใบเดียวก็เอาอยู่แล้ว
พ่อก็มีความสุขครับเพราะเห็นชาวบ้านทุกๆคนแบบพวกพี่ๆมาเรามาช่วยกันนะครับเพราะมันก็มีความสุขแบบ มีความสุขมากแล้วรอยยิ้มของน้องๆแบบน้องๆพี่ๆกับเพื่อนๆทุกคนแบบ พร้อมเพรียงกันนะครับเพราะเราก็ช่วยเหลือกันมันก็ดีอย่างนึงครับ มาเนาะ
ว่าไงน้องไฟ เหนื่อยหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
เขินกล้องอีก
น้องผมมีแต่หล่อๆนะครับทุกคน
โสดใช่ไหม
โสดไหมโสดไหม ถ้าโสดไปกับพี่นะถ้าไม่โสดอยู่บ้านก่อนนะ
โอ้โหดูดิเจอกล้องทียกคนเดียวเลยอ่ะ
นี่ก็มีพวกพี่อบตที่ทำงานอบตเขาก็มาช่วยกันนะครับเพราะมันก็ดีนะครับว่าแบบ ว่าเราแบบชุมชนเราทั้งอบตทั้งหน่วยงานต่างๆเราแบบช่วยกันทำฝายช่วยกันป้องกันแบบพวกแนวกันไฟพวก สัตว์ป่าเราช่วยกันแบบเป็นหูเป็นตาให้กันมันก็จะดีอย่างนะครับทุกคน
ไม่ต้องกลัวทั้งหมดหรอกนะ
เนี่ยพี่คนนี้ก็เขาทำงานอบตนะครับเขาก็มาช่วยเราเต็มที่นะครับ นี่ก็พี่รุ่นพี่หมู่บ้านผมก็เป็นเจ้าของรถนะครับ
ไอ้นี่พี่บิ๊กนะครับผม
ชื่อพี่บิ๊กนะครับ
พี่บิ๊กก็มีหน้าที่ขนทรายนะพี่
ครับผม
ร้อนไหมพี่
ร้อนนิด
ครับผม
ร้อนต้องโดดน้ำเลยพี่
นิดหน่อย ยังไหวยังไหว
นี่ก็ทรายผมก็ยังไม่หมดนะครับมีพนักงานไฟป่าอีกชุดหนึ่งครับที่ว่าเขาเป็นจากจากนู่นมาที่ว่าจะมาทำฝ่ายบ้านเรานะครับทุกคน ครับพี่เลยครับ
เลขาเลขา เลขาเลขาเมื่อนู้นรองนายกเงียง
ครับผม นี่ครับทุกคนผมก็จะทำการไปตักทรายครับเพื่อว่าเอามา ทำฝายบ้านเรานะครับ เพราะเราก็จะไปตักที่นู่นมันจะง่ายมันจะสบายกว่าครับผม ไปนะครับทุกคน
把
โอ้
那门让过来，
อายุแน่
那门让过来，
อายุแน่
那住个呢？
เหนื่อยไหมครับ
啊，那住个呢？那门过来，这不爱咋的呀？
สักไปแล้วก็ อันนี้ก็กระเลียงปูนะครับเพราะว่าเขา แล้วก็แบบยังไงมันสนุกมันฮานะครับทุกคนมันแบบมันมีความสุขของเราครับงั้นเราไปกันครับไปดูบ่อทรายนะครับที่ว่าเราจะไปตักทรายในหมู่บ้านเรานะครับ บ๊ายบายครับคนละชุดกันนะครับผม อันนี้เป็นพนักงานป่าไม้นะครับผมก็ได้มาถึงบ่อทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อากาศก็ร้อนมากนะครับทุกคน นี่นะครับจำนวนคนที่มานะครับ ก็มีพี่พนักงานที่เขาทำงานอยู่อบตนะครับเขาก็ คอยช่วยผมตลอดนะครับคอยเป็นแรงผลักดันให้ผมนะครับ
ครับสนุกครับ
แล้วก็มีพี่บิ๊กนะครับที่ว่าคอยสนับสนุนผมนะครับคอยช่วยเป็นกำลังใจผมแบบผมชวนไปไหนก็ไปชวนไปไหนก็ไป
เปิดท้ายก่อน
ไม่ว่าเข็นอะไรเข็นอะไรแล้วแต่ทุกอย่างนะครับ ไปครับทุกคนผมจะไปตักทรายนะครับทุกคน
อีกนิดนึงนะขอต่อรอง
น้องซ่าก็สุดใหญ่เลยนะครับผม
บัตรทอง กันเรือแล้ว
ต้องขยันเอาไว้ เดี๋ยวมีเมียจะได้ไม่ต้องลำบาก
ใช่ครับผมู
ด มีดของเราตัดเชือกก่อน
อนาคตข้างหน้ายังไม่รู้จะเป็นยังไงนะทุกคน
อันนี้เขาเรียกว่าขวัญ <laughs> ขวาน
เราไม่ได้พกมีดมา
ทุกคนร้อนไหมครับพี่
เรา
ร้อนไหมครับ
มันก็ปกตินะฮะเราก็ต้องสู้เนาะครับผมอยู่ใต้พระอาทิตย์นี่ไม่ได้อยู่เหนือพระอาทิตย์
นี่ก็จำนวนคนก็2 4 6 8 10 12 คนนะครับทุกคน
ใช่
ส่วนที่เหลือก็รออยู่ที่นู่น
รออยู่ที่นู่นครับใช่ครับ
มาเยอะเกินไปก็ไม่ได้เพราะรถคันเดียว
ใช่ครับประมาณนั้นนะครับ น้อยที่เมย์นั่นนั่นใช้กันมาเมย์พี่ในตัวเจ้าพี่ เลยนี่มีที่นี่ครับ พ่ออะไรไป วันนี้นี่พี่ พัดดีนี่แหละ ก็ต้องลุยนี่
ดีไปเลย
ไอ้นี่จะสู้เลยเหรอ
อ๋อไปดีไปเลย
ฮะ
ไปดีไปเลย
ดีเลย นี่ตัวอามามีความเหรอ
อ๋อ
พอตายนู่นนู่นเลย
อ๋อ
เอ้บ้านนอกบ้านนอกพ่อบู
อ๋อ
พ่อบูอะไรทองบอง
น้าอะไรนะชื่อละ
น้ามีอะไรชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ
เออน้ามีน้ามี
น้ามีเหรอใช่
เกมคนชอบตลกดีตอนนี้เกมมีชีวิตอยู่
อย่าดีชามันเถอะปวดแอว
มาข้างล่างดีกว่านิ่งดีกว่า <laughs> ยิ่งนานวันยิ่งถอยไกลกันไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
ผมก็ตอกทรายก็ถุงปุ๋ยกระสอบปุ๋ยหมดแล้วนะครับ ผมก็เหนื่อยนิดนึงนะครับทุกคนพอได้เหงื่อก็มีความสุข นี่นะครับผมจะถามพวกพี่นะ นอนตะบวยตะเกาะ ฮะ แฮ่
วยตาเยอะ
อ้าวอ้าวอ้าว ตะบวยตะเยอะ นี่เราก็จะช่วยกันแบกนะเดี๋ยวผมจะแบกกระสอบทรายแป๊บหนึ่งนะครับ
คุณดีเหลือเกินคุณนายก นายกของเนาะ
ทรายนี้น้ำหนักก็น่าจะประมาณ2 ตันขึ้นนะครับเพราะประมาณ12 คนได้2 ตันกว่าก็โอเคนะครับ เพราะว่าผมก็ถ่ายแบบ ต้องถ่ายตั้งแต่ได้มันก็เวลาทำงานผมก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ ไปครับทุกคนกลับบ่อกลับอะไรอ่ะ กลับอะไรกลับหมู่บ้านเรานะ โอเคครับ
ช่วยดันล็อกกันนะล็อกขึ้นไม่ไหว
ครับผมเดี๋ยวผมช่วยดันครับ ไปนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็ช่วยกันเต็มที่นะครับทุกคน อันนี้ก็เราก็เหนื่อยกันพอ ประมาณแล้วนะครับเพราะว่า นี่ก็น้าผมก็เขาเป็นผู้ช่วยนะครับเราก็มาช่วยกันแบบทำกับข้าวกินกันนะครับเพราะว่าเราก็ช่วยกันหลายๆคนแบบว่าเราก็แบ่งกันทำนู่นทำนี่ทำกับข้าวกินทำอะไรกินกัน
ยับอ่ะ
กับข้าวมะนาวอร่อยไหม
อร่อยสิคะ
อร่อยสิคะ
ไม่อร่อยได้เลย
อ้าว
สี่มือใคร
ทำไมปากแดงยังอ่ะ
ป้าแดงเนี่ย
อ๋อกินหมากเนาะกะเหรี่ยงต้องกินหมากนะ
กะเหรี่ยงก็ต้องกินมากดิ
ไม่เลิกไม่ได้เหรอครับ
เลิกไม่ได้
โอเค
เลิกกับผัวได้
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวผมกลับไปหากางเกงกัน
เอาหมดยัง
ตั้งพุงข้างในมันไม่สะอาดอ่ะ
ขอเดี๋ยวว่า
ครับ
ครับตอนนี้เราก็กำลังตั้งหมี่ครับตั้งหมี่อุ้ยนะฮะ
บอกว่าจะมากินข้าวกับพวกป้าๆนะครับกับนาๆรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ มาดูว่ากับข้าวเราวันนี้มีอะไรบ้างนะครับนี่ก็ผักดองนะครับผักกุมดอง
ทำมะละกอ
ตำมะละกอ
น้ำพริกตามไฟมะกอก
น้ำพริกตำไตมะกอก
แกงไก่ใส่ฟักทอง
แล้วก็แกงเยอะแยะนะครับทุกคน ครับ มามีมาน้องอเมริกานี่ก็ทุกคนมากินข้าวกันนะครับ พาทุกคนกินข้าวนะผมก็เหนื่อยก็นั่งพักกินข้าวนะครับก็จะกลับบ้านแล้วนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เป็นไงกับข้าวเราอร่อยไหมครับ
รออยู่ครับ
กินแล้วกินอีก
นี่ผู้อาวุโสนะครับ รุ่นเดียวกับแม่ผมนะครับ เดี๋ยวเขาแข็งแรงกว่าแม่ผมนะครับ
พูดได้ป่ะ
อายุ85 ปีเนี่ย
85 ปีก็ได้เลขเด็ดแล้วครับวันนี้ ครับผมยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวเอาถุงให้
แข็งแรงเลย 85 ปีป้าคนนี้75
75โอ้โห
75
มันมีแบกอ่ะ
95
อันนี้ผมก็ถามป้าว่ากินข้าวอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยจ้า
โอ้โหของแท้ของจริง มาพี่กินข้าวพี่ นี่กินข้าวกับอะไรนะเขาเรียกทางหมาก
ไอ้ใบอะไรวะเนาะ
ใบหมากอะไรสักอย่างนี่นะครับ นี่ก็กินข้าวใบตองครับยายก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ
มีแต่แบบให้
อ๋อมีแต่เซฟเบอร์ไพนะครับกินข้าวกับอะไรแล้วอะไรของหมักสักอย่างนี่นะครับตอนนี้ก็ทำไฟป่าทำแนวกัน ไฟทดน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พวกพี่ไฟป่าก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผมนี่ก็ เป็นหัวหน้าชุดนะครับนี่ก็ทีมงานไฟป่าเมืองราชบุรีนะครับส่วนพึ่งบ้านเรานะครับ
บาชี
ไฟป่าแม่น้ำภาชีนะครับ ครับผมถ้ายังไงก็ช่องผมก็ช่อง C Sar นะครับ
สนับสนุนมาม่าปลากระป๋องได้นะครับ
ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อะไรนะพี่
สนับสนุนมาม่าปลากระป๋องได้นะครับพร้อมเพย์ครับพร้อมเพย์
ข้าวสารอาหารแห้งอะ ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ